ธรรมะของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย ท่านบอกจุดหมายปลายทางไว้ชัดเจนว่าเราปฏิบัติไปสู่ความดับทุกข์ แล้วก็ท่านก็บอกวิธีการไว้ชัดเจนวิธีปฏิบัติที่จะให้ถึงความดับทุกข์ ท่านบอกมีธรรมะ สองประการที่เราควรเจริญด้วยปัญญายิ่ง คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนเรื่องถือศีลนะต้องตั้งใจถือไว้ก่อน เป็นพื้นฐานถ้าศีลเราไม่ดีนะไปฝึกสมาธิไม่ได้ผลนะ กระทั่งพระนะมาบวชกับหลวงพ่อบางทีเคยบวชที่อื่นมาติดอาบัติมาอะไรเงี้ย เวลามานั่งภาวนาไปพอจิตจะรวมเนี่ยมันจะดีดตัวออกเลย กรรมมันขวางนะ เพราะฉะนั้นเรื่องศีล เป็นพื้นฐานที่เราจะต้องตั้งใจรักษาเอา5ข้อพอละ ไม่เบียดเบียนชีวิตร่างกายผู้อื่นสัตว์อื่นไม่เบียดเบียนทรัพย์สินคนอื่นไม่เบียดเบียนแย่งชิงสิ่งที่รักของคนอื่นนะไม่โกหกหลอกลวง ผู้อื่น แล้วก็พยายามพัฒนาสติ ไม่กินเหล้าเมายาอะไรเงี้ย และศีลจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดถ้าเรามีศีลนะ เราก็มีโอกาส ที่จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสุคติภูมิ จะเป็นมนุษย์ก็ได้เป็นเทวดาก็ได้ แต่ถ้าจะให้สูงกว่านั้นก็ต้องลงมือปฏิบัติแล้ว